สวัสดีครับ วันนี้ก็ บอสก็ ดูข่าวแล้วก็มีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของ เห็นสงสารเด็กๆที่มีปัญหาเรื่องของการ เป็นไข้เลือดออก แล้วก็ปัญหาเรื่องของลูกน้ำยุงลาย หรือว่ายุงอื่นๆยุงคันอื่น บอสก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คือบอส มีแนวทางอีกแนวทางหนึ่งในการที่จะป้องกัน แล้วก็ ในการแก้ไขปัญหาเรื่องยุง แล้วก็ อาจจะลดปัญหาการเกิดปัญหาเรื่องไข้เลือดออก แล้วก็ช่วยเหลือสำหรับคนที่ รำคาญในเรื่องยุงเนาะมันเป็นวิธีการจัดการง่ายๆ โดยใช้กากกาแฟ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูว่ามันทำยังไงวิธีการทำง่ายๆมากๆเลย อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ก็จะได้ช่วยลดปัญหาในเรื่องของ ลูกหลานที่เป็นไข้เลือดออก แล้วก็ ลดความรำคาญจากที่ยุงกัดเพื่อนๆได้ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ วัสดุก็มีเท่าที่เห็นนะครับเพื่อนๆหนึ่งประกอบไปด้วยกากกาแฟนะครับ ที่เหลือจากร้านกาแฟนะครับ หรือว่าที่เราดริปกาแฟนั่นเอง ตัวนี้ต้องแห้งนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่แห้งก็อบหรือว่าเราอาจจะใช้วิธีการ ตากแดดนิดหน่อยก็ได้นะครับ สองก็คือ นี่ครับเทียนที่เหลือใช้ 3ไฟแช็ก4แก้วหรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับ 5น้ำ6ถาดรองนะครับ มีแค่นี้เอง ทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆง่ายๆ เราก็หยิบแก้วนี้มานะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เอาผงกาแฟเนี่ยครับที่เราเห็นเนี่ย ปนๆเนี้ยใส่แก้วเราลงไปนะครับ เดี๋ยวบอสจะทำให้ดูเนี่ยครับ เทลงไปเลยนี่ครับ แต่ถ้าเกิดเต็มแก้วก็ยิ่งดีนะ จากนั้นทำยังไงครับ วางไว้สิครับ พี่น้องเราก็เอาเทียนเนี่ยที่เป็นเศษเทียนเนี่ยมาเสียบตรงกลางแก้ว เหมือน Happy Birthday เนี่ยปักเค้กลงไป แต่เป็นเค้กเป็นผงกาแฟ กลิ่นก็จะหอมๆหน่อยนะกลิ่นกาแฟ นะครับ จากนั้นทำไงครับ เศษเทียนที่เราเหลือใช้เนี่ย เราก็ใส่ไปแค่เสมอขอบกาแฟนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราเตรียมภาชนะที่ สามารถเป็นจานรองได้เอามาวาง วางแล้วทำยังไงครับ เติมน้ำลงไปครับเพื่อนๆปึ๊บเพื่ออะไรเวลาเราจุดเนี่ย เราจะป้องกันไม่ให้มันร้อนมากเกินไป แล้วก็มันสามารถจะเป็นแก้วรองไม่ให้เกิดความร้อนไม่เกิดประกายไฟเราป้องกันไว้ดีกว่าแก้ แต่ว่าจริงๆปกติก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับนี่ครับแล้วก็วางไว้อย่างนี้ครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จุดเลยนี่ครับ จุดเลยครับผม จุดเลยครับ นี่มาอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะได้กลิ่นเลยนะ ของกาแฟที่มันลักษณะของกาแฟคั่วที่มันโดนความร้อนจากเปลวเทียนนะฮะมันก็จะแบบออกหอมๆแล้วก็ข้อดีก็คือเราสามารถไว้ในบ้านได้หรือว่าบริเวณที่เราต้องการ แล้วเราก็ปลอดภัยด้วยนะครับหนึ่งมันไม่เป็นควันนะ แต่ว่ามันมีกลิ่นของกาแฟที่ ยุงอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ยุงก็จะไม่ค่อยมากัดเราเลยนะ บอกได้เลย พวกแมลงสาบพวกอะไรพวกเนี้ยแมลงสาบหรือแมลงอื่นๆ ก็จะบินหายไปหมดเลยนะแถวๆหน้าบ้านผมเนี่ยจะไม่มีเลย ตอนเย็นๆนะบ้านอื่นนะยุงเยอะมากแรกๆอ่ะยุงเป็นกองอ่ะเวลาผมตีทีนึงอ่ะ วิธีนี้บอกเพื่อนๆเลยว่ามันได้ผลจริงๆนะ แต่ว่ากาแฟนี่ต้องแห้งนะ บอกได้เลยว่า ยุงสลบแมลงสไลนะฮะ รับรอง ว่า แมลงหาย ยุงก็หายเหมือนกัน <laughs> ลองไปใช้ดูครับเพื่อนๆ บ้านไหนมีลูกเล็กเด็กแดงก็จะได้ปลอดภัยจากไข้เลือดออกนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม สวัสดีครับ